จากจุดตรงกลางเรียกจุดไทจี นะครับจุดไทจี ชื่อมันก็บอกแล้วว่าจุด แต่พอเวลาใครเชิญอาจารย์ไปตรวจได้รับรายงานเขาบอกว่าให้ตั้งเคล็ดในโซนไทจี โซนไทจีอ่ะ คือตรงนี้ พอดี marker ไม่มีสี อันนี้ก็สีดำเอาสีน้ำเงินก็แล้วกัน โซนไทจีคือได้จากการแบ่งบ้าน นะครับให้เป็นตาราง9ช่องอย่างนี้ ด้านกว้างแบ่ง3ส่วนด้านยาวแบ่ง3ส่วนคุณจะได้กรอบนี้ออกมา ตรงกรอบสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกโซนไทจีเพราะฉะนั้นโซนไทจีของแต่ละบ้านใหญ่เล็กไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าบ้านคุณใหญ่เล็กแค่ไหน นะครับ บางบ้านถ้าบ้านคุณหน้ากว้าง4เมตรตรงหน้านี้ก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็เฉลี่ยเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณหน้าเมตรกว่าๆเขาบอกว่ารัศมีประมาณเมตรกว่าๆนะครับเป็นโซนไทจีจริงๆเนี่ยคือคุณต้องไปแบ่งบ้านแบบนี้ นะครับแบ่งเป็น9ช่องนะครับแล้วช่องตรงกลางเนี่ยคือ โซนไทจี นะครับส่วนจุดไทจีก็คือจุดที่ได้จากเส้นทแยงมุม นะครับตรงนี้คือจุดไทจี ความจำเป็นของจุดไทจีก็คือ นะครับทิศทางต่างๆที่ในรายงานเขียนว่าตั้งเคล็ดนู่นตั้งเคล็ดนี่หรือแม้กระทั่งดูที่อาจารย์พิจารณาองค์ประกอบว่าด้านนอกบ้านของเรา มันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีเสียอย่างไร วัดจากจุดไทจีของบ้าน เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในบ้านทางด้านนี้เราบอกโอ้บ้านทางด้านนี้โอ้ข้างนอกมันมีที่ตรงนี้มีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ คุณอยากรู้ว่ามันดีเสียยังไงคุณต้องไปเทียบให้ได้ว่าไอ้เสาไฟฟ้าต้นนั้นน่ะ เมื่อเทียบกับจุดกึ่งกลางบ้านของบ้านแล้วเนี่ยมันอยู่ในทิศอะไรแล้วมันส่งผลเรื่องอะไร นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจุดไทจีมีความจำเป็น มีความสำคัญในแง่ที่ว่าเราจะกำหนดทิศทาง นะครับกำหนดทิศทางต่างๆดีเสียยังไงเนี่ยวัดจากจุดไทจี นะครับจุดไทจีได้จากการแบ่งครึ่ง นะครับด้านกว้างด้านยาวนะครับลากตัดกันตรงไหนตรงนั้นคือจุดไทจี เอาไว้แค่ วัดทิศ ไม่ได้บอกว่าของทุกอย่างเวลาทำเคล็ดหรืออะไรพวกนั้นนี้คุณต้องไปตั้งทับจุดไทจีเพราะจุดไทจีมีข้อห้ามอย่างหนึ่งก็คือห้ามวางของหนักทับ แต่วางเคล็ดได้ นะครับแต่ห้ามวางของหนักทับอย่างเช่น บางบ้านมีตู้เสื้อผ้าตู้โชว์ตู้อะไรพวกนี้ตั้งทับจุดไทจี นะครับอันนี้ไม่ดีหรือบันไดทับจุดไทจีอันนี้ก็ไม่ดีหรือจุดไทจีอยู่ในกำแพงบ้านก็ไม่ดีนะครับจุดไทจีที่อยู่ในกำแพงบ้านส่วนใหญ่ได้มาจาก อยู่บ้านหลังนี้ครับโอ้โหเจริญรุ่งเรืองดีมาก ซื้อห้องข้างๆ เสร็จแล้วตีทะลุ ตอนไม่ตีทะลุไทจีมันก็ยังอยู่ลอยๆให้เราเห็นได้พอคุณตีทะลุปุ๊บไทจีมันอยู่อะไรครับแบ่งครึ่งก็คือกำแพงบ้าน นะครับซวยเลย นะครับซวยเลยนะครับเพราะฉะนั้นแยกกันอยู่ดีกว่านะครับจุดไทจีมีไว้แค่นั้นเองวัดทิศนะครับแล้วก็เทียบว่าดีเสียยังไงโดยดูสภาพแวดล้อมแล้วมาเทียบกับจุดไทจี นะครับกลับมากันที่การเดินดาว นะครับดูในสไลด์นั้นก็ได้นะครับเริ่มจากจุดไทจีนะครับตำแหน่งแรกที่มันจะเดินไปเคลื่อนพลังไปก็คือตกเหนือ นะครับแล้วก็ไปตะวันตก ออกเหนือไปใต้ไปเหนือไปใต้ไปตะวัน ต้องจำไหมครับ จำไหม ไม่ต้องจำเพราะมันอยู่ในใจ ถ้าคุณสังเกตดูง่ายๆนะครับ คุณมาเรียนตั้งหลายครั้งคุณเห็นตารางดาวเหินแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ตารางดาวเหินแผนภูมิของบ้านที่เขาเขียนตารางโหลสู อันนี้ไม่ต้องจดนะแค่เขียนให้ดูคุณเห็นตารางนี้แล้วใช่ไหมที่เขาเรียกตารางโหลสูตารางโหลสูเนี่ย ถ้าคุณดูเลย ทิศทางการเดินของพลังมันเดินยังไง จากตรงกลางปุ๊บไป ตรงเหนือ เลขอะไรครับ เลข6ไปตะวันตกเลข ไปออกเหนือเลข ไปใต้เลข ไปเหนือเลข ตกใต้เลข มันก็เดินเรียงตามนี้แหละครับพลังมันก็เคลื่อนตัวตามนี้แหละ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปจำแต่แค่คุณจำได้ว่าพอเริ่มต้นปุ๊บเลขตรงกลางมันเป็นเลขอะไรคุณก็เดินไปที่ทิศเรียงตามลำดับ6 7 8 9ไปจนครบ อันนี้จำง่ายกว่านะไม่ต้องไปจำว่ามันจะต้องเดินจากตกเหนือไปนู่นไปนี่ไปนี่คุณแค่ดูกำลังของมัน ถูกไหมอันนี้คือกำลังของทิศถูกไหมเลขเนี้ยถูกไหม ทันไหม นะอันนี้ง่ายกว่านะเพราะฉะนั้นเราอันเนี้ย เอาไว้ท่องได้ไม่เป็นไรถ้าอยากจะท่องแต่ถ้าตรงเนี้ยคุณเข้าใจปุ๊บ คุณก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันก็เดินเรียงตามทิศโหลสูนั่นแหละเดินไล่ไปเรื่อยๆนะเลขตรงกลางมันเป็นเลขอะไรคุณก็เดินไปตามเนี้ยเลขตรงกลางเป็นเลขอะไรคุณหาตกเหนือให้ได้ก่อนนะครับเริ่มที่6 7 8 9คุณก็ไล่ไปเรื่อยๆตามนั้นนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นอารัมภบทเฉยๆนะครับเพราะตารางตรงหน้านี้อยู่ในเอกสารที่คุณได้รับแจกไปแล้ว นะครับกลับมาที่บ้านหลังเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับเราบอกว่า บ้านหลังเนี้ย ในยุค8เมื่อกี้พี่มาทันไหมตอนที่ยุค8ทันไหมครับเคยเรียนไหมครับ ตรงนี้เคยเรียนไหม เคยเรียนแผนภูมิดาวเหินไหมครับ ป่าไม่ใช่ที่ถามจะให้ผมข้ามหรือจะให้ย้อน จะให้ทวนไหม ว่ามันมายังไงเลข8 ทวนนะโอเคใครยังไม่ทันว่าเลข8มาจากไหนครับ มีไหมใครไม่ทันว่าเลข8มาจากไหนโอเคสองท่านเริ่มเลย นะครับทิศไม่สงสัยใช่ไหมอันนี้เรากำหนดขึ้นมาที่ต่างว่าวันนี้เราอยากจะดูบ้านหลังนี้นะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาองศาย่อยของมันด้วยว่ามันเป็นทิศย่อยที่เท่าไหร่นะครับถึงจะเขียนแผนภูมิได้ นะครับ เลข8ตัวนี้ มันได้มาจากอายุของบ้านไม่ใช่ว่ามันโอ้โหบ้านหลังนี้เป็น100 ปีแล้วต้องใส่เลข100แต่เราดูว่าบ้านหลังนี้สร้างเสร็จ สองปัจจัยนะสร้างเสร็จ และมีคนเข้าอยู่อาศัยเมื่อไหร่ วันที่เขาเข้าไปอยู่อาศัยนั่นน่ะ มันตรงกับช่วงยุคอะไร เอาเลขยุคนั้นมาใส่ นะครับ ทันนะเลขเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่เลข8ก็ได้มันจะเป็นเลขอะไรก็ได้แต่ดูว่าบ้านหลังนั้นสร้างเสร็จ เหตุที่ต้องใช้คำพูดว่ามันสร้างเสร็จ เพราะ มันอาจจะสร้างมา100 ปีก็ได้ไม่ยอมเสร็จสักทีเหมือนถนนพระราม2เราสร้างมา7ชั่วโคตรไม่เสร็จสักที นะ สร้างเมื่อไหร่ไม่สนใจเอาว่ามันสร้างเสร็จ สร้างเสร็จแล้วยังไม่พอยังต้องรออีกว่ามันมีคนเข้ามาอยู่ไหม บ้านอาจจะสร้างเสร็จตั้งแต่ยุค6ขายไม่ออกจนกระทั่งยุค9มามีคนเข้ามาซื้อแล้วเข้ามาอยู่บ้านหลังนั้นก็เป็นยุค9อันนี้เข้าใจนะ แต่ก็จะมีคำถามพวกเรา สิทธิ์ เยอะ อ้าวแล้วมันจะเหมือนพลังยุค9ไหม คิดว่าเหมือนไหม คิดว่าเหมือนไหมเป็นบ้านยุค9อ่ะแต่มันสร้างมาตั้งแต่ยุค6อ่ะคิดว่าเหมือนบ้านยุค9ไหม ไม่เหมือนเนาะยังไงก็ไม่เหมือนเนาะ อาจารย์ให้เหตุผลว่าการที่มันสร้างข้ามยุคมาเนี่ยมันผ่านช่วงหยินมาแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นหยินอยู่ติดมาด้วยมันไม่เหมือนบ้านที่สร้างเสร็จสร้างในยุค9แล้วก็เสร็จในยุค9แล้วก็เข้าอยู่อาศัยในยุค9อันนี้ก็เรียกว่าพลังมันสดกว่า นะครับพลังมันสดกว่าเราให้เห็นความแตกต่างก่อนนะครับแต่ให้รู้ก่อนว่าที่มาที่ไปมันคือยังไง นะครับที่มาที่ไปมันคือยังไง ทวนอีกนิดหนึ่ง ทิศทาง เวลาเราจะใส่ทิศตรงนี้ เราดูว่าพลังมันมาทางไหนด้วยนะ ไม่ใช่คุณไปวัดทิศเคยบอกว่าวัดทิศบ้านก็คือไปยืนหน้าบ้านแล้วก็วัดทิศ นะครับต้องดูว่าที่มาของพลังเนี่ย มันมาทางไหนบางบ้านพลังมันมาทางนี้ เพราะฉะนั้นไอ้บ้านหนึ่งเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราเขียนแผนภูมิถ้าตรงหน้านี้เป็นเส้นหลัก บ้านหลังเนี้ยพลังมันก็คือเราวัดทิศตรงหน้านี้ บวกลบ90ไปแล้วแต่ว่าทิศทาง เพื่อเขียนแผนภูมิดาวเหินนะแต่ตอนนี้ที่ผมเขียนให้ดูว่าถนนกับหน้าบ้านนะมันขนานกันอยู่นะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ จะเขียนแผนภูมินี้ต้องหาว่าพลังของบ้านมันมาทางไหนให้ได้ นะครับหาได้เสร็จปุ๊บถ้าคุณวัดที่ถนนคุณก็ไปบวก90หรือลบ90แล้วก็เป็นทิศหลังบ้านตรงนี้ นะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับเพราะบางบ้านไปถึงนั่นอู่ฉันมีถนนสองด้าน เอาละวะบ้านฉันมันอิงทิศไหนวะให้ดูทิศหลัก ให้ดูทิศถนนเมนเป็นหลัก นะครับให้ดูทิศถนนเมนเป็นหลักนะครับหรือบางบ้านเขาไม่ได้อยู่หัวมุมเลยถัดมาอีก 2-3 ห้อง อาจารย์ท่านบอกว่าตราบใดก็ตามที่คุณยืนอยู่ในบ้าน แล้วคุณยังได้ยินเสียงรถที่ถนนนี้วิ่งผ่าน ยังไงนี่ก็คือถนนเมน อันนี้คือถนนหลักเป็นถนนที่เราไว้เขียนพลัง นะครับคุณต้องยึดแนวตรงนั้นนี้ต่อให้คุณหันหน้าบ้านตรงหน้านี้ก็ตามแต่บ้านที่จะเขียนแผนภูมิเนี่ย ยังต้องยึดว่ามันมาจากถนนหลักเป็นหลัก นะครับมันมีอีกหลายเงื่อนไขแต่ตอนนี้บ้านส่วนใหญ่ของเราถนนกับหน้าบ้านขนานกันเอาจบแค่นี้แต่พอเวลาเราเรียนไปเยอะๆเริ่มจะเห็นมันมีก็หลายตัวอย่างแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างมันมีที่มาที่ไปนะครับไปแล้วนะทิศทางเวลา กฎการเดินดาวได้ไปแล้ว นะครับในการเคลื่อนที่ของพลังครับมีการเคลื่อนที่สองแบบครับ คิดว่าเป็นแบบไหน เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง หรือเดิน1ก้าวถอย2ก้าว ในการเคลื่อนที่ของพลังครับมีการเคลื่อนที่สองแบบครับ แบบเดินหน้าเรียกว่าเคลื่อนที่แบบหยางหยางคือความรุ่งเรือง นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือเคลื่อนที่แบบหยินหยินก็คือเคลื่อนที่แบบลดลง นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคลื่อนตัวแบบเดินหน้า นะครับเรียกหยางถอยหลังเรียกหยิน ดาวที่อยู่ในช่องนี้ ตำแหน่งตรงนี้ มีชื่อเรียกครับว่าดาวฐาน ดาวฐานฐานฐานรากฐานนะฮะดาวฐาน เพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดว่าในแต่ละช่องอ่ะที่เหลือดาวมันจะเป็นอะไร นะครับมันจะเป็นดาวอะไร ดาวฐานครับเคลื่อนตัวแบบหยางเท่านั้น นะครับดาวฐานเคลื่อนตัวแบบหยางเท่านั้น เพราะฉะนั้น มาเลย ได้ดาวตรงกลางเป็นเลข8ครับ เนี่ยต่อไป ช่วยผมทำมาหากิน ต่อไปเป็นทิศอะไรครับที่ดาวจะเดินไป NW ตำแหน่งไม่ใช่6นะต้องบอกทิศนะครับ NW ไปที่ NW เป็นตำแหน่งแรกแล้วเป็นเลขอะไรครับ เลข9มา ก็ยังเป็นดาวฐานนะเรายังเขียนดาวฐานอยู่นะเว้นสองช่องข้างบนไว้นะเดี๋ยวเราต้องใช้ ดาวมันมี9ดวงครับพอไปถึงดาว9ปุ๊บมันก็วนกลับมา1ใหม่เพราะฉะนั้นทิศต่อไปจากตกเหนือไปทิศ ตะวันตกเป็นเลข1นะครับ จากเลข1ตกตรงไหนไม่ทันยกมือเลยนะมีใครไม่ทันบ้างตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วมีใครไม่ทันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยังไม่เคยเรียนมีใครไม่ทันบ้างหรือไม่ทันตั้งแต่ต้น หัวเราะนี่คือใช่ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งตั้งแต่ตรงไหน ตั้งแต่เริ่มต้น อ๋อโอเค อ่ะอีกทีหนึ่ง กลับมาใหม่รีไวล์ตึ๊ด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  เราเริ่มต้นเขียนแผนภูมิตรงหน้านี้เราเขียนอะไรก่อนครับเขียนทิศทางก่อนใช่ไหม เข้าใจแล้วนะ ถนนเป็นที่มาของพลัง เพราะฉะนั้นพลังมันมาตรงนี้พลังมันจะวิ่งตั้งฉากจากถนนเข้าสู่ตัวบ้าน นะครับในเฉพาะวิชานี้นะเขียนแผนภูมิดาวเหินนะอย่าเพิ่งไปงงกับวิชาอื่นแต่ว่าเขียนแผนภูมิดาวเหินพลังมันวิ่งตั้งฉากจากถนนเข้ามาที่บ้านวัดถ้าวัดที่ถนนได้เท่าไหร่ถ้าวัดไปข้างหน้า เราบอกแล้วว่าทิศของเรามันตามเข็มนาฬิกามันเพิ่มขึ้นตามเข็มนาฬิกาถ้าเราวัดทิศถนนไปทางนี้ ทิศตั้งฉากตรงนี้คือทิศเนี้ย A -90 ถ้าเราวัดทิศไปทางหน้านี้ B ทิศหลังบ้าน คือ B บวก90โอเคไหม ถูกไหม ที่ผมให้ยืนวัดที่ถนนเพราะอะไรเพราะคุณมีแนวถนนให้คุณเล็ง นะครับ ที่ไม่อยากให้วัดที่ตัวบ้านนะครับหรือว่าคุณไปวัดตรงหน้านี้แล้วมองเข้ามาหาบ้านเนี่ยมันไม่มีหลักอะไรให้คุณเล็งแต่ถ้าคุณวัดที่ถนนถนนมันมีแนวถนนมันมีขอบถนนให้คุณเล็ง นะครับคุณจะวัดทิศได้แม่นกว่านะครับถ้าคุณวัดไปทางด้านนี้ทิศหลังบ้านก็คือ B บวก90ถ้าวัดมาทางนี้ A ลบ90นะครับได้ทิศมา แล้วคุณก็ไปเปิดตารางว่าไอ้ทิศที่คุณวัดได้อะมันตรงกับองศามันตรงกับทิศอะไรทิศย่อยที่1 2 3ใส่มาด้วยระบุมาด้วยอันแรกได้ทิศมาละ อันที่สองเลข8มาจากไหน เลข8คืออายุของบ้านนะครับได้จากการที่เรารู้ว่าบ้านหลังนี้สร้างเสร็จ และ มีคนเข้าอยู่อาศัยเมื่อไหร่ เมื่อกี้บอกข่วงเวลาไปแล้วใช่ไหมครับ ดาวแต่ละยุคนะครับยุคหนึ่ง90 ปียุค9มันเริ่มตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันแรก นะครับบวกไป20 ปีก็คือไปจะหมดวันที่3 กุมภาพันธ์ 2587 แล้วอยากจะรู้ว่ายุคที่ผ่านมามันเป็นยุคอะไรคุณก็เอายุคตั้งต้นตรงนี้ลบไปทีละ20 20 20 ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ยุคนี้เรารู้แค่ว่าบ้านหลังเนี้ยมันสร้างแค่ อยู่ในช่วง4 กุมภาพันธ์ 2547 ถึง3 กุมภาพันธ์ 2567 เราไม่ได้เอาเวลา exactly ว่าโอ้โหวันนั้นเดือนนั้นนะแต่เรารู้แค่ว่าไอ้บ้านหลังเนี้ย สร้างอยู่ในช่วงเนี้ย สร้างเสร็จและมีคนเข้าอยู่อาศัย นะครับอันนั้นคือที่มาของเลข8เมื่อกี้ไม่ทันตรงไหน ทันยังครับ ทันยังตรงนี้ได้นะ โอเคถ้าถาม เป็นอับดุลเลยนะถามได้ตอบได้ นะ โอเคเลข8ได้มาแล้ว หลังจากได้เลข8มาแล้วใช้กฎการเดินดาว นะครับดาวตรงด้านนี้เรียกดาวฐานนะครับเพราะมันอยู่ที่ฐานนะครับเรียกดาวฐานเดินดาวเข้าไปเพื่อจะเติมเลขในทุกพระราชวังเดินมาได้แค่2ช่องเองสะดุดแล้ว นะถึงโอเคนะครับการเดินดาวตามกฎการเดินดาวเมื่อกี้สอนทริคไปให้แล้วว่าจำยังไงไปใช้ดูไปประยุกต์ดู การเดินดาวฐานเดินแบบหยางเท่านั้นนะครับคือเดินหน้าอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวจะมีเดินถอยหลังแต่ตอนนี้ดาวฐานเดินแบบหยางเพราะฉะนั้นอ่ะเมื่อกี้จาก8ตรงกลางไปตกเหนือเป็น9จาก9มันหมดแล้วก็ต้องเริ่มที่1จากตะวันตกไปทิศอะไรครับ NE นะครับ NE เป็นเลข2จาก NE เป็นอะไรครับ ไป S เป็นเลข3จาก S ไป N 4จาก 4 ไปที่ไหนครับ SW เป็น5 E เป็น6 7ได้ครบทุกช่องแล้ว สำรวจดู ถ้าเดินเสร็จเรียบร้อยมีเลขซ้ำไหม ถ้ามีเลขซ้ำแปลว่า ผิดถูกต้อง นะครับถ้ามีเลขซ้ำแปลว่าผิดนะครับ ได้ตรงนี้มาแล้วเก่งมากเลยพวกเราเดินดาวได้ดาวฐานมาแล้ว ต่อไปถึงเรื่องสำคัญ นะครับ มันจะมีดวงดาวโผล่มาอยู่ตรงเนี้ย ซ้ายกับขวา นะครับ เราจะเริ่มดูที่มากัน ได้ดาวฐานเสร็จปั๊บเขาบอกว่าให้ดูดาวที่พระราชวังหน้า ตรงกลางด้วยนะ เลขอะไร ให้เอาดาวดวงนั้นเนี่ย มาใส่ไว้ขวามือของดาวฐานช่องกลาง เรียกดาวในตำแหน่งนี้ว่าดวงดาวแห่งสายน้ำ อ่านไหม ดาวที่อยู่พระราชวังหน้านะผมไม่ได้บอกว่าดาวหน้าบ้านนะหรือว่าไม่ได้บอกว่าดาวข้างบน แต่ผมบอกว่าดาวที่อยู่พระราชวังหน้าเพราะตอนนี้เห็นไหมเราขีดทิศทางไว้แล้วว่านี่พระราชวังหน้า ดาวตรงนี้เป็นเลขอะไรเอามาใส่ไว้ขวามือของดาวฐานตรงกลางเรียกดาวในตำแหน่งนี้ของทุกช่องว่าดวงดาวแห่งสายน้ำมีชื่อเรียกมาแล้ว เหตุที่มันมีชื่อทางด้านนี้เพราะอะไรเพราะในทางฮวงจุ้ยเขาบอก ในอุดมคติหน้าต้องเป็นน้ำหลังต้องเป็นภูเขาถูกไหมเราเอาดาวหน้าบ้านมันมาเราก็บอกมันว่าเนี่ยดวงดาวสายน้ำ ทำนองเดียวกัน ดาวที่อยู่ข้างหลัง บ้านในพระราชไม่ดาวไม่ใช่ดาวอยู่หลังบ้านดาวที่อยู่พระราชวังหลัง เป็นดาวอะไร ก็เอาเลขนั้นมาใส่ ไว้ซ้ายมือ นะครับ เรียกดาวนี้ในทุกๆช่องในตำแหน่งนี้นะเรียกดาวนี้ที่อยู่ซ้ายมือเนี่ย เรียกดวงดาวแห่งภูเขา นะครับดวงดาวแห่งสายน้ำคุณสมบัติก็คือมันว่าด้วยเรื่องเงินทอง ดวงดาวแห่งภูเขามันว่าด้วยชีวิตเพราะว่าภูเขาเนี่ยหมายถึงชีวิตเวลาพูดถึงชีวิตเนี่ยเขาหมายถึงทุกเรื่องเลยนะ ความรักความสัมพันธ์สุขภาพ นะครับ การจะได้ มีบริวารดีหรืออะไรพวกนี้ดวงดาวภูเขาทั้งนั้นนะครับดวงดาวสายน้ำพูดเรื่องตัง ได้ตังก่อนได้แค่มีคน ดวงดาวภูเขามีคนก่อนแล้วค่อยได้ตัง นะครับแค่ต่างกันตรงที่ว่าที่มาของตรงนั้นมันเป็นยังไงถึงตรงนี้ ใครไม่ทันใครสงสัย สงสัยไหมมายังไง ดาวสายน้ำ มาจากพระราชวังหน้าดาวฐานมันเอามา ดาวภูเขาดูดาวที่ดาวฐานที่พระราชวังหลังเอามานะครับได้สองดวงแล้วต่อไปครับ ตอนนี้กฎการเดินดาวเริ่มมีแล้วต้องจดขอขึ้นกฎเดินดาว ดูในมอนิเตอร์เลย เขาบอกว่าบ้านที่ตั้งอยู่ในทิศย่อยที่หนึ่ง หากดวงดาวภูเขาหรือดวงดาวสายน้ำเป็นเลขคี่รู้จักเลขคี่ไหมครับ รู้จักเลขคี่ไหม รู้จักนะ เลขคี่คือ เลขที่ไม่คู่ หารสองไม่ลงตัวโอเคในกรณีเนี้ยยกเว้นเลขห้า เลขดาวคี่นะเลขคี่เนี่ยที่เป็นเลขคี่เนี่ยทุกตัวเลย1 ถึง 9เนี่ยยกเว้นเลขห้า นะครับเขาบอกว่าหากดวงดาวภูเขาหรือดวงดาวสายน้ำเป็นเลขคี่ให้เดินแบบหยางเดินแบบหยางเดินแบบยังไงครับ เดินไปข้างหน้าตกหลุมพอดี นะครับ เดินตามกฎ อย่าลืมนะเดินตามกฎการเดินดาวแบบเพิ่มขึ้น อย่าบอกว่าเดินไปข้างหน้าเพราะเดินไปข้างหน้า ผมทิศแรกผมไม่เดินไปตกเหนือผมเดินไปใต้ ก็เดินไปหน้า เดินตามกฎเกณฑ์การเดินดาวแบบเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง นี่คือเดินแบบหยาง ในทางกลับกันถ้าเขาบอกว่าเดินแบบหยินก็คือเดินตามกฎเกณฑ์แบบตัวเลขลดลงทีละหนึ่งนั่นก็คือบ้านในทิศย่อยที่หนึ่งทิศย่อยที่หนึ่งดูจากไหนครับ ทิศย่อยที่หนึ่งดูจากไหน ดูจากไหน ก็ดูจากที่คุณวัดมาเนี่ย ก็ดูจากที่คุณวัดมาได้กี่องศาแล้วมันอยู่ในทิศอะไรอย่างในกรณีเนี้ย หลังบ้านเป็นออกใต้ที่ หนึ่งถ้าหลังบ้านเป็นออกใต้ที่หนึ่งหน้าบ้านเป็นออกใต้ที่สองสามได้ไหมเป็นตกเหนือที่สองสามได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะเห็นตรงกันนะไม่ได้นะโอเคอย่าถามบอกว่าไอ้หนึ่งมาจากไหนหนึ่งมาจากที่คุณใช้เข็มทิศวัดอะวัดแล้วองศาที่ได้อะมันตกอยู่ในทิศทางนี้ นะครับ บ้านหลังเนี้ยเข้ากรณีแรกเลยก็คือบ้าน ทิศย่อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นดวงดาวภูเขาหรือดวงดาวสายน้ำถ้าเป็นเลขคี่ เดินแบบหยาง ถ้าเป็นเลขคู่เดินแบบหยิน ไม่ต้องเก่งเดินดาวภูเขาและสายน้ำเดินไปพร้อมกันเอาทีละดวง เอาดาวไหนก่อนดาวสายน้ำก่อนหรือดาวภูเขาก่อน เอาสายน้ำก่อนดาวสายน้ำในที่นี้เป็นหมายเลข9เป็นเลขคู่เลขคี่ เลขคี่บ้านหลังนี้อยู่ในทิศย่อยที่ หนึ่งเพราะฉะนั้นเดินแบบ หยางนะโอเคจากเดินแบบหยางแปลว่าทิศแรกที่มันไปคือทิศ NW นะ NW เพราะฉะนั้น NW ใส่ให้ตรงตำแหน่งกันด้วยนะเดินดาวสายน้ำก็ใส่ในตำแหน่งดาวสายน้ำนะอย่าไปใส่ดาวภูเขา